สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel พลังบวกวันละนิด โดยใน playlist นี้เป็น playlist ที่ชื่อว่าทำไมต้องมีเล่มนี้ โดยเป็น playlist เกี่ยวกับการรีวิวหนังสือนะคะ นอกจากจะมารีวิวหนังสือแล้ว เรายังนำเนื้อหาบางส่วนมาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังทุกท่าน เพื่อให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้แรงบันดาลใจ ได้พลังบวกไปใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ เราจะมารีวิวหนังสือชื่อว่าอย่าปล่อยให้ใครฆ่าวาฬของคุณ ผู้เขียนคือคุณลวิทย์ หาญอุตสาหะ เขามีคำอธิบายเล็กๆของหนังสือเล่มนี้นะคะ ว่าเป็นคำแนะนำของนักคิดที่จะเอาชนะมหาสมุทร โดยเขียนเปรียบเทียบมหาสมุทรกับธุรกิจวาฬเนี่ยเปรียบเทียบเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธุรกิจนั้นอยู่รอดนะจุดใดจุดหนึ่งของช่วงเวลานะคะ โดยวาฬเนี่ยก็เหมือนกับเป็นสัตว์นะคะที่เขาก็จะมีวาฬตัวเก่าวาฬตัวใหม่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ในมหาสมุทรนั้น เรามารู้จักคำว่าวาฬมากขึ้นนะคะ ผู้เขียนได้ยกตัวอย่างเครื่องบินบริษัท โบอิ้ง ที่มีการขายเครื่องบินรุ่น เจ็ดสี่เจ็ด ซึ่งเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่ใช้สี่เครื่องยนต์ในยุคทศวรรษที่ สองพัน เครื่องบินรุ่นนี้ขายดีมาก เพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งของสายการบิน หรือนับว่าเป็นวาฬในสมัยนั้นเลยนะคะ แต่ปัจจุบันมีการพัฒนาเครื่องบินที่มีสองเครื่องยนต์ ก็สามารถบินในระยะไกลๆได้ สายการบินปัจจุบันนะคะ ก็จึงใช้เครื่องบินรุ่น Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เพราะมีเพียงสองเครื่องยนต์และก็ประหยัดกว่าในการบินไปในที่ไกลๆนะ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือรูปแบบการเดินทางที่เปลี่ยนไปนะคะ รูปแบบการเดินทางเปลี่ยนไปนะคะ จากที่บินมารวมกันที่จุดหนึ่งเพื่อต่อเครื่องบินลำใหญ่ไปด้วยกัน เปลี่ยนเป็นมาบินตรงแทนนะคะ การขนส่งผู้โดยสารทีละมากๆจึงไม่มีประสิทธิภาพอีกต่อไปนะคะ กรณีต่อไปคือการเปลี่ยนรถยนต์กินน้ำมันนะคะ มาเป็นรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เอ่อ น้ำมันซึ่งเคยเป็นวาฬตัวนั้นก็ไม่ใช่อีกแล้วนะคะ ในยุคที่ในยุคนี้หรือว่าในยุคที่รถยนต์ไฟฟ้ากำลังเข้ามาโจมตีเนี่ย ต่อไปนี้ไฟฟ้าจะมีบทบาทขึ้นในการเป็นพลังงานของยานพาหนะนะคะ อีกกรณีก็คือรถธุรกิจแท็กซี่นะคะ ในอนาคตหากมีรถยนต์ที่ขับได้ด้วยตัวมันเอง คนขับก็จะหายไป ในอนาคตเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีคนขับรถให้เราแล้วนะคะ เพราะรถสามารถเชื่อมต่อกับ จี พี เอส และสามารถสั่งการตัวเองขับไปยังเป้าหมายได้เลยนะคะ แล้วก็มาติดตามกันเนาะว่าเมื่อไหร่เราสามารถใช้รถแบบนี้ได้ หรือจะมีนโยบายอะไรมารองรับกับรถแบบนี้นะคะ ผู้เขียนได้ทิ้งท้ายให้กับผู้อ่านว่า วาฬของคุณคืออะไร แล้ววาฬตัวนี้อายุกี่ปีแล้ว นั่นก็คือสิ่งสำคัญหรือปัจจัยสำคัญในธุรกิจของคุณเนี่ย มันคืออะไร แล้วปัจจัยนั้นน่ะ มันยังมีประสิทธิภาพอยู่ไหม มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตไหม มันยังเป็นปัจจัยสำคัญในธุรกิจของคุณอยู่หรือเปล่า กลับมาตรงชื่อหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าปล่อยให้ใครฆ่าวาฬของคุณ วาฬในที่นี้ก็คือสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณทำให้กับบริษัทของคุณ ให้กับธุรกิจของคุณ เราอาจจะมีวาฬหลายๆตัว หรือเราอาจจะมีวาฬตัวเดียว หรือเราอาจจะไม่มีวาฬสักตัว เพราะมีคนมาฆ่าวาฬของเราไป ดังนั้นเราก็สามารถที่จะตามหาวาฬของคุณ หรือป้องกันไม่ให้ใครมาฆ่าวาฬของคุณ หรือทำลายปัจจัยสำคัญในธุรกิจของคุณ มีประโยคที่ผู้เขียนได้แนะนำให้กับผู้อ่านนะคะว่า ยิ่งตอบสนองอย่างฉับไวมากเท่าไหร่ ความไว้วางใจก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น แล้วอนาคตก็ยิ่งไปได้ไกลอย่างที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ผู้เขียนได้แบ่งปันคำตอบของคุณบุญคลี ซึ่งเป็น ซี อี โอ ระดับท็อปของเมืองไทย ท่านได้ตอบคำถามที่ว่าจะทำงานกับคุณพ่ออย่างไรให้ได้รับความไว้วางใจและมีอิสระในการทำงาน คุณบุญคีตอบว่า สิ่งที่ผู้ใหญ่มองหาในตัวคนหนุ่มสาวมีหลายอย่าง แต่จากประสบการณ์ของท่าน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความสามารถในการตอบสนองอย่างฉับไว responsive ผู้เขียนเห็นด้วยกับตรงนี้ เพราะว่าจากประสบการณ์ของเขาเอง เมื่อหัวหน้าสั่งงานทางอีเมล ผ่านไปสองวัน แล้วยังเงียบไม่ตอบกลับสักที คนแบบนี้จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรือก้าวหน้าในการงานเท่าไหร่ ในขณะที่พนักงานดาวรุ่งที่อยู่บนเส้นทางผู้บริหารระดับสูง เวลาสั่งงานอะไรไม่ต้องตามงาน พวกเขาจะมารายงานก่อนที่ผู้บังคับบัญชาจะเอ่ยปากถามตลอด ไม่ว่างานนั้นจะเสร็จหรือไม่ก็ตาม ก็เหมือนเวลาเราไปทำงาน เราก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของเราให้ดีที่สุด นอกจากจะรับผิดชอบแล้ว เราต้องหมั่นรายงานผลความก้าวหน้าของตัวเองอยู่เสมอนะคะ เพื่อหัวหน้าจะได้รู้ หัวหน้าจะได้มอบความไว้วางใจให้เรา นอกจากนี้ยังมีคำแนะนำของผู้เขียนที่ว่าจงมองตัวเองเป็นไม้ขีดไฟที่ให้ไฟเล็กๆ ประกายไฟจากไม้ขีดไฟอันเล็กๆเนี่ย ก็สามารถทำให้เกิดไฟลุกลามเป็นวงกว้างได้นะคะ โดยเขียนได้แบ่งปันเรื่องราวของจอห์นนี่ พนักงานร้านสะดวกซื้อที่เป็นดาวน์ซินโดรม เขาได้รับแรงบันดาลใจจากผู้พูดที่ทางร้านสะดวกซื้อที่เขาทำงานอยู่เชิญมา ให้มาบรรยาย บรรยายเสริมแรงจูงใจในการทำงานแก่พนักงาน ผู้บรรยายได้บอกว่าทุกๆคนไม่ว่าเป็นใครก็ตาม สามารถสร้างความแตกต่างและความทรงจำที่ดีให้กับลูกค้าได้ และสิ่งนี้แหละ ที่จะจูงใจให้ลูกค้ากลับมาใช้บริการอีก เพียงแค่ใส่ความแตกต่างที่เป็นตัวเราลงไปในงาน อะไรก็ได้ที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกพิเศษ จอห์นนี่กลับมาบ้านและขบคิดว่าเขาจะทำอะไรเพื่อสร้างความแตกต่างและความทรงจำที่ดีให้กับลูกค้าได้ เขาคิดหลายวันและก็เกิดไอเดียขึ้น เขากลับมาบ้านและลงมือหา Thought of the Day หรือข้อความให้กำลังใจจากอินเทอร์เน็ต เขาปริ้นข้อความลงในกระดาษที่แบ่งเป็นช่องเล็กๆ มีข้อความให้กำลังใจอยู่ในนั้น เขาตัดเป็นแผ่นๆแล้วเซ็นชื่อในกระดาษทุกแผ่น เขาเอาไปที่ทำงาน โดยหลังจากที่เขาใส่ของลงถุงเสร็จ เขาก็ยื่นแผ่นกระดาษให้กับลูกค้า พร้อมตอบว่า นี่เป็นคำคมประจำวันครับ ขอบคุณที่มาใช้บริการร้านเราครับ หนึ่งเดือนผ่านไป ผู้จัดการร้านสังเกตเห็นว่า ช่องที่จอห์นนี่ทำงานอยู่ มีลูกค้าต่อแถวยาวเหยียด ผู้จัดการร้านตะโกนบอกให้เปิดช่องใหม่ แต่ลูกค้าทั้งหมดก็ยืนยันที่จะต่อแถวเดิมในช่องของจอห์นนี่ หญิงชราคนหนึ่งบอกกับผู้จัดการร้านว่า เธอสามารถไปร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้บ้านเธอมากกว่า แต่เธอเลือกที่จะมาร้านนี้ เพราะเธออยากที่จะซื้อของ เธออยากจะซื้อของกับจอห์นนี่ และเธอจะได้ข้อความให้กำลังใจจากเขา เธอสัมผัสได้ว่าเขาทำมาด้วยความจริงใจ เป็นเรื่องที่ประทับใจมาก พนักงานคนอื่นๆ ก็เริ่มคิดไอเดียใหม่ๆ เพื่อสร้างความประทับใจแก่ลูกค้า ทำให้ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้กิจการดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา เราแม้ถึงแม้ว่าจะเป็นคนตัวเล็กที่ไม่ใช่ในระดับผู้บริหารหรือในระดับหัวหน้า เราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้องค์กรของเราเติบโตได้ ทำให้องค์กรที่เราทำงานมองเห็นคุณค่าของเราได้นะคะ แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย ก็อาจจะสร้างสิ่งที่ควรค่าแก่การจดจำ สร้างประโยชน์ให้แก่บริษัทหรือองค์กรของท่าน ไม่มากก็น้อยนะคะ วิธีคิดแบบนักโป๊กเกอร์นะคะ นักโป๊กเกอร์มืออาชีพเนี่ย นอกจากเขาจะวิเคราะห์ไพ่ในมือของตนเอง เขายังเก็บข้อมูลวิเคราะห์ไพ่ในมือของคู่แข่ง ทั้งจำนวนชิปที่เหลืออยู่ของผู้แข่ง วิเคราะห์ภาวะจิตใจของผู้แข่ง กลยุทธ์ที่คู่แข่งชอบใช้ในอดีต โดยการลงเงินพนันจำนวนน้อยๆ เพื่อทดสอบสมมติฐานของตนเอง มืออาชีพที่แท้จริงจะไม่ถูกยั่วยุ ไม่ลงเงินพนันทีละมากๆ เพียงแค่รู้สึกอยากจะลง อยากจะได้ผลตอบแทนมากๆ หรือต้องการบัฟอารมณ์ มืออาชีพที่แท้จริง ตัดอารมณ์ออกจากการเล่น โดยจดจ่ออยู่กับเป้าหมายเพียงอย่างเดียว เป้าหมายในที่นี้ไม่ใช่เงินนะคะ แต่คือเทคนิคและวิธีการที่จะเอาชนะคู่แข่ง เมื่อเขาได้รู้กลยุทธ์หรือเทคนิคที่เอาชนะผู้แข่งได้แล้ว มืออาชีพเหล่านี้ก็จะทำตามแผนโดยไม่ไขว้เขว ดำเนินเกมโดยไม่ต้องสุ่มเดาสุ่มอีกต่อไป เราจะสังเกตเห็นว่าโชคในการเล่นโป๊กเกอร์จึงไม่ได้มาจากการเดา แต่มาจากกระบวนการคิดและเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ หรือจะกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ โชคคือผลจากการวางกลยุทธ์ที่ดี นึกถึงการใช้ชีวิตที่ผ่านมาของผู้พูดโชคลาภต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีต ล้วนมาจากการเลือกที่ดี โดยอาศัยการวิเคราะห์ความสามารถของตนเอง การพูดคุยกับผู้ใหญ่ การอ่านหนังสือที่ดี การศึกษากลยุทธ์ต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในอนาคต หลายๆ ครั้งที่เราคิดว่ามันคือความโชคดี ความจริงแล้วมันคือสิ่งที่เราทำมาในอดีต แล้วมันส่งผลดีต่ออนาคตเรา ทีนี้เราจะมาพูดในประเด็นต่อไปเลยนะคะ ที่หนังสือเล่มนี้ได้ให้กับผู้พูด Passion ความหลงไหล บวกกับความคิดเชื่อมโยง ผู้เขียนเล่าเกี่ยวกับโรเบิร์ตแลง ผู้พูดของ TED Talk ที่เขาได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของเขา ในวัยเด็กโรเบิร์ตได้รับหนังสือจากครูเล่มหนึ่ง หนังสือนั้นเกี่ยวกับศิลปะการพับกระดาษ หรือในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโอริกามิ เป็นศาสตร์เก่าแก่ของญี่ปุ่น โรเบิร์ตหลงไหลในการพับกระดาษมาก เขาสนุกสนานและก็จริงจังในการพับกระดาษ ขณะเดียวกันเขาก็เรียนหนังสือได้ดี โตขึ้นเขาเรียนวิศวะไฟฟ้าที่มหาลัยสแตนฟอร์ด ก่อนไปต่อปริญญาเอกที่สถาบันเทคโนโลยีแคลิฟอร์เนีย หลังจากจบปริญญาเอกโรเบิร์ตก็ได้เป็นนักวิจัยด้านไฟเบอร์ออปติก แต่เขาไม่เคยทิ้งความหลงใหลในศิลปะการพับกระดาษเลย โรเบิร์ตปฏิวัติวงการพับกระดาษ ด้วยการผนวกศิลปะเข้ากับคณิตศาสตร์ ทำให้รูปแบบการพับเฉลี่ยต่อแผ่นเพิ่มขึ้นจาก สามสิบ ทบเป็น หนึ่งร้อย กว่าทบ ทำให้เกิดโมเดลสวยงามมากมาย ที่สร้างจากกระดาษแผ่นเดียว ในวัย สี่สิบ ปีของเขา ในวัย สี่สิบ ปีของเขา เขาหันมาพับกระดาษอย่างจริงจัง โดยลาออกจากงานวิจัย จากงานวิจัยเกี่ยวกับไฟเบอร์ออปติก แล้วนำงานอดิเรกหรือการพับกระดาษมาต่อยอด เขาได้เป็นที่ปรึกษาขององค์กรนาซาในการออกแบบเลนส์ ให้อยู่ในลักษณะที่ถูกพับจนมีขนาดเล็กพอที่จะเก็บในจรวด ก่อนถูกกางออกอีกทีในอวกาศ เขาให้ความช่วยเหลือผู้ผลิตถุงลมนิรภัยของเยอรมัน ในการพับถุงลมนิรภัย ในแบบที่สามารถกางออกมาอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดในยามที่เกิดอุบัติเหตุ บริษัทผลิตอุปกรณ์ขยายหลอดเลือดต้องการเครื่องมือที่มีขนาดเล็กตอนเดินทางอยู่ในเส้นเลือด แต่ขยายใหญ่ขึ้นเมื่อถึงเป้าหมาย พวกเขาก็มาหาโรเบิร์ต ความเชี่ยวชาญในการพับกระดาษของโรเบิร์ตช่วยแก้ปัญหาทางวิศวกรรมได้อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งก็เกิดจากความหลงใหลของเขาบวกกับความคิดเชื่อมโยง มันกลายเป็นสิ่งจริงจังที่สร้างประโยชน์สร้างประโยชน์ให้กับโลกได้ ผู้พูดก็สนับสนุนให้ทุกคนมีความหลงใหลในบางอย่าง แล้วก็สามารถที่จะนำสิ่งนั้นมาเชื่อมโยง เป็นสิ่งที่สามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ หรือแม้แต่สร้างรายได้ให้กับตัวของคุณเองนะคะ ความหลงใหลหรือ passion ไปในทางที่ดีถือเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ขอให้ทุกคนนำไปเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตต่อไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ขอบคุณหนังสือดีๆ ซึ่งผู้เขียนก็เป็นคนไทยนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ ในหนังสือยังแนะนำแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจไว้ให้ผู้อ่านมากมายเลยนะคะ ถ้าสนใจก็ไปหาอ่านกันดูนะคะ ขอเชิญผู้ฟังทุกท่าน คอมเมนต์ แลกเปลี่ยน ประสบการณ์มุมมอง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่มาฟังพอดแคสต์นี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ